ขอน้อมกราบ คติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้ขอนำเสนอในหัวข้อ ยืมเงินแล้วไม่คืน ทวงไม่ได้ ให้ว่าสองคำนี้ ลูกหนี้จะรีบนำเงินมาคืน ได้ผลเกินคาด ท่านพระอาจารย์ฟั่น อาจาโร แห่งวัดถ้ำขาม จังหวัดสกลนคร เคยเล่าให้ศิษยานุศิษย์ฟังว่า มีศิษย์ผู้หนึ่งของท่านมีความทุกข์ใจมาก เพราะถูกขอยืมเงินไป 200,000 บาท ซึ่งในเวลากว่า 20 ปีมาแล้ว นับว่าเป็นจำนวนมาก สัญญาว่าจะใช้คืนเมื่อนั้นเมื่อนี้ แต่ถึงเวลาแล้วก็ไม่ได้คืน จำเป็นต้องใช้ ไปขอคืนก็ปฏิเสธบิดพลิ้วต่างๆนานา เจ้าของเงินจำเป็นต้องใช้จริงๆ แต่ก็ไม่สามารถขอคืนได้ ได้อ้อนวอนขอท่านพระอาจารย์ ท่านช่วยภาวนาให้ได้เงินคืน เพราะจำเป็นต้องใช้จริงๆ ไม่ได้คืนต้องแย่แน่ ท่านพระอาจารย์ฟั่น ท่านได้เล่าว่า ท่านช่วยอะไรไม่ได้หรอก นอกจากจะบอกวิธีให้ช่วยเหลือตัวเอง ทำเองตามที่ท่านบอก แล้วจะได้เงินจำนวนนั้นคืนแน่ และท่านก็บอกวิธีให้เขา เขาก็ทำตาม และเขาก็ได้รับเงินคืนตามจำนวนที่ยืมไป วิธีที่ท่านอาจารย์ฟั่นบอกลูกศิษย์ของท่านเพื่อให้ได้เงินคืน ก็คือทุกครั้งที่สวดมนต์ไหว้พระเสร็จแล้ว ให้อธิษฐานจิต ขอให้ผู้เป็นลูกหนี้นำเงินจำนวนนั้นมาคืนเถิด อธิษฐานจิตให้แน่วแน่ แล้วหยุดความคิดถึงเงินนั้นให้เด็ดขาด เพ่งจิตไปที่คำภาวนา พุทโธ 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 นั่นเองค่ะ ให้ภาวนาเรื่อยๆไป จะกี่วันกี่เดือนกี่ปี แล้วแต่จิตของเขาจะรวมได้ เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น จะได้เงินคืนตามจำนวนที่เขาขอยืมไป ท่านอาจารย์เล่าว่า วันสองวันเท่านั้น ศิษย์ของท่านก็ทำสำเร็จ เขามาหาท่านอย่างยิ้มแย้มแช่มชื่น มีความสุข และเล่าให้ท่านฟังว่า เขาได้เงิน 200,000 บาทที่ยืมไปกลับคืนครบถ้วนแล้ว หลังจากทำตามที่ท่านอาจารย์สอน ท่านบอกว่า เขาเล่าว่า เมื่อเขาอธิษฐานแล้ว ก็หยุดคิดถึงเงินนั้น หยุดคิดถึงคำอธิษฐาน ตั้งใจภาวนา พุทโธ พุทโธ พุทโธเท่านั้น จนกระทั่งวันที่สอง หรือวันที่สามต่อมา จิตก็สงบ เกิดความสว่างไสว และลูกหนี้ก็นำเงินมาใช้คืนให้ครบถ้วน ไม่บิดพริ้วอีกต่อไป เขาก็ใช้เงินนั้นอย่างสบายใจ ไม่เดือดร้อนอีกต่อไป ท่านอาจารย์ท่านเบิกบานแจ่มใส เมื่อสอนศิษย์ต่อไปว่า ให้พากันช่วยตัวเองตามวิธีง่ายๆ ที่ท่านแนะนำเถิด จะได้ไม่เดือดร้อนเรื่องการเงินขาดอีกต่อไป ท่านผู้ฟังคะ ยืมเงินแล้วไม่คืนจะได้ผลกรรมอย่างไร มีคำตอบดังนี้ค่ะ การยืมเงินแล้วไม่คืน ผลอาจไม่เหมือนกัน ต้องดูที่ตัวกรรมของแต่ละคน เมื่อรู้ว่ากรรมเป็นอย่างไร ก็พออนุมานถูกต้อง ผลกรรมน่าจะประมาณไหน รูปแบบของกรรม แปรไปตามเจตนา รวมทั้งความสามารถที่ทำให้สำเร็จตามเจตนาด้วย เช่นบางคนยืมด้วยความตั้งใจคืน อาจมีข้อสัญญาชัดเจนว่าจะคืนเมื่อใด ให้หรือไม่ให้ดอกเบี้ย แล้วคืนได้ตามนั้น พร้อมของแถมตามข้อตกลง ผลที่เกิดขึ้นทันทีก็คือความผูกพันในทางดี เป็นที่น่าเชื่อถือสำหรับกันและกัน ฝ่ายให้ถือว่าได้บุญที่ให้โอกาส ฝ่ายรับก็ถือว่าได้บุญที่ได้ทำตามที่พูด มีความสุข มีความเป็นผู้ใหญ่ด้วยกันทั้งคู่ บางคนยืมด้วยความตั้งใจคืน เสร็จแล้วคืนไม่ได้ ชนิดที่สุดวิสัย อย่างนี้ไม่ได้ตั้งใจโกง ไม่ได้ผิดศีลข้อ2 แต่ผลที่เกิดขึ้นทันทีในชาติปัจจุบัน ก็คือความทรมานใจ ในการขาดความนับถือตัวเอง และการไม่เป็นที่น่าเชื่อถือของคนอื่น ส่วนผลในชาติถัดไปก็พอสมน้ำสมเนื้อ เช่นที่ให้เงินใครยืมแล้วไม่ได้คืน เพราะเหตุสุดวิสัยของลูกหนี้เป็นต้น บางคนยืมด้วยความตั้งใจ เรื่อยๆมาเรียงๆไม่ฟันธง ไม่แน่ใจว่าคืนเมื่อไร คิดเผื่อไว้แค่แผ่วๆว่าเดี๋ยวมีมากๆค่อยให้ แบบนี้เหมือนก้ำกึ่ง เพราะทำไปทำไป มีพลิกจากเดี๋ยวจะคืนเป็นไม่คืนดีกว่าเอาง่ายๆ ถึงจุดหนึ่งคนพวกนี้จะลืมความสัมพันธ์เก่าๆหมด พอเห็นตัวเลขในบัญชีที่คืนได้ ก็เกิดความเสียดาย ความตระหนี่เข้าครอบงำจิตใจ รู้สึกขึ้นมาว่าอยู่ในบัญชีกูแปลว่าเงินกู เรื่องอะไรจะให้มันหายไป อยู่ในมือคนอื่น ความสำคัญมั่นหมายว่าของกูทั้งที่ไม่ใช่นั่นแหละ คือมุกเด็ดที่กิเลสบงการให้ก่อบาปกันดื้อๆ ผลทันทีคือมีจิตที่อ่อนแอ คิดอะไรแบบเด็กๆ อยู่บนเส้นทางของคนเหลวไหล ข้างหน้าจึงสมควรกับชะตาที่ดูเหลวไหล ไร้เหตุผล วันหนึ่งเหมือนมีทรัพย์ที่ยั่งยืน อีกวันก็มลายหายไป ราวกับความฝันเป็นต้น บางคนยืมด้วยความตั้งใจไม่คืนตั้งแต่แรก แต่มาหว่านล้อม ล่อหลอกว่าจะคืนพร้อมดอกเบี้ยมหาศาลบานตะไทย ที่มายืมตรงนี้ก็เพียงเพราะอยากประชดแบงค์ที่กู้ยากกู้เย็นนัก อันนี้ผิดศีลข้อ2เต็มๆ เพราะขึ้นต้นด้วยเจตนาถือเอาทรัพย์ที่เจ้าของไม่ได้ยกให้ และการผิดแบบนี้แถมพกข้อ4มาด้วย ฉะนั้นในที่ที่กรรมผลิตผลและโทษสถานเบาในโลกมนุษย์ คือต้องเหมารวมทั้งผลของการผิดข้อ2และข้อ4รวมกัน2กระทง ผลข้อ2ก็คือเป็นผู้ที่มีทรัพย์พินาศด้วยเหตุร้าย ผลของข้อ4คือเป็นผู้ถูกหลอกลวงถูกใส่ร้าย พูดง่ายๆว่ามีสิทธิ์เสียทั้งทรัพย์เสียทั้งชื่อเสียง ด้วยการถูกใส่ร้าย ใส่ใคร่ หรือถูกต้มตุ๋นล่อลวงได้สารพัด แต่ข้อเท็จจริงเป็นเช่นพระพุทธเจ้าตรัส ก็คือคนโกหกเป็นนิจที่จะทำชั่วอะไรไม่ได้นั้น ไม่มียิ่ง ถ้ามาถึงขั้นโกหก เพื่อเชิดเงินคนอื่นได้ ทำให้เขาเดือดร้อนหน้าตาเฉยได้ ก็แปลว่าต้องทำบาปร้ายกาจได้หนักกว่านี้ไปเรื่อยๆ ฉะนั้นโทษทัณฑ์ที่แท้จริง ก่อนจะมีสิทธิ์ได้กลับมาเป็นมนุษย์ จึงน่ากลัวกว่าที่เราเห็นกันขณะเป็นมนุษย์ ในฐานะคนถูกโกงก็ต้องระลึกด้วยว่า เกมกรรมยังไม่จบ คนถูกโกงก็ต้องมีกรรมในขั้นต่อไป เมื่อทวงแล้วไม่คืน เมื่อฟ้องแล้วไม่สำเร็จ เพราะมักไม่มีสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรกัน ที่สุดก็เหลือกรรมทางใจ จะคุมแค้น อยากลงมือแก้แค้นให้หายเจ็บใจ หรือจะเลือกเชื่อว่านี่เป็นโอกาสที่ดี ที่จะได้รู้จักศาสนาที่สอนเรื่องเหตุและผล ทำเหตุอย่างไรก็ต้องได้ผลอย่างนั้น บ้างรู้แล้วเราจะเลือกต่อเวร หรือหยุดเวรทางโลก เหมือนยกให้เขาได้เงินไปฟรีๆ แต่ทางธรรมคือยกหนี้กรรมให้เขารับไปแบกแทน ในเมื่อมีตัวตายตัวแทนมารับช่วงถึงที่ ปาฏิหาริย์คาถาเงินล้านอาจเกิดขึ้นได้จริง แต่ก็คงไม่ใช่สำหรับทุกคน และไม่อาจรับประกันผลลัพธ์ เพราะเงินทองนั้นต่างมาจากการทำงาน ลงมือลงแรง เพื่อให้ได้ผลตอบแทน แต่การสวดคาถาต่างๆ หรือสวดบทสวดมนต์ 5 นาที ถือเป็นการสร้างสมาธิให้จิตใจจดจ่ออยู่กับสิ่งที่เรากำลังนึกถึง ช่วยให้จิตใจสงบสุขได้มากขึ้น ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหา หรือความเหนื่อยล้าอะไรมาในแต่ละวัน อีกทั้งยังช่วยสร้างสติปัญญา ให้คุณผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆในชีวิตไปได้อย่างราบรื่นค่ะ เมื่อรู้สึกผ่อนคลายจากความเครียด จิตของคุณก็จะนำพาแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นความสุขหรือทรัพย์สินเงินทอง อย่างที่คุณต้องการ ขอแนะนำให้สวดคาถาเงินล้าน วันละ9จบ วิธีการสวดคาถาเงินล้าน9จบ สิ่งที่สำคัญกว่าการมุ่งหวังให้ร่ำรวยด้วยการสวดมนต์นั้น คือการตั้งใจทำงานและรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเองให้เต็มที่ด้วย คาถาก็คืออดทนขยันหมั่นเพียร หมายถึงการทำงานนั้นต้องใช้ความอดทนขยันหมั่นเพียรเพื่อให้เกิดความสำเร็จ มุ่งมั่นตั้งใจอดออม หมายถึงมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงาน และเก็บเงินเป็นสัดเป็นส่วน จัดสรรศึกษาลงทุน หมายถึง นอกจากการจัดสรรรายได้ที่เข้ามาแล้ว ก็สามารถศึกษาการลงทุนต่อ ที่อาจให้เกิดรายได้เสริมเข้ามาอีกทางค่ะ คาถาเงินล้านที่แนะนำเป็นของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียง เรื่องการบำเพ็ญวิปัสสนากรรมฐาน จนได้วิชามโนมยิทธิหรือฤทธิ์ทางใจ ชื่อเสียงของท่านเป็นที่หลายคนรู้จักกัน ก็คือหลังจากมรณภาพละสังขาร ร่างของท่านไม่เน่าเปื่อย และยังคงเก็บรักษาไว้ที่วัดท่าซุง คาถาเงินล้านของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ เป็นบทสวดคาถาเงินล้านที่ท่านเองใช้สวด เป็นพระคาถาที่ได้เงินล้านที่ท่านได้มาจากสมเด็จองค์ปฐมตั้งแต่พุทธศักราช 2517 ผ่านการทำกรรมฐานทีละส่วน จนกระทั่งผ่านไป 4 ปีจึงครบบท ซึ่งในขณะนั้นยังไม่ได้รับอนุญาตให้แจกจ่ายเป็นที่สาธารณะ แต่ในปัจจุบันท่านได้อนุญาตให้นำมาสวด และปรากฏว่าได้ผลดีเกินคาด คาถาเงินล้านหากอยากร่ำรวยให้สวดวันละ9จบ ตั้งนะโม3จบแล้วว่า สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจมหาเทวา สัพพยัคขาปรายันติ พรหมาจมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหะติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิรัทโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิราทาสี วิราทาสา วิระอิทธิโยพุทธสะ มานีมามะพุทธสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่งผาพาหาหารือรือ วิธีการสวดคาถาเงินล้านให้ได้ผลนั้น นอกจากเรื่องของสมาธิและความศรัทธาแล้ว อย่าลืมตั้งใจมุ่งมั่นในการทำงาน เพราะไม่มีอะไรที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างยั่งยืนได้ นอกจากการลงมือทำ การทำงานอดออม และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากท่านผู้ฟังทุกท่านร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะ ชนะการให้ทั้งปวง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
NokBan Channel ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟัง และร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทานค่ะ การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง และก็ขอสวัสดีปีใหม่ พุทธศักราช 2566 ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน ประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ